สวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่เคารพรักทุกท่านครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นคืนแรกนะครับที่ไม่ได้มีการประกาศเคอร์ฟิวหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ความไม่สงบ ซึ่งเหตุการณ์เมื่อคืนที่ผ่านมาก็ผ่านไปด้วยความเรียบร้อยนะครับ อย่างไรก็ตามการประกาศใช้พระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินหรือภาวะฉุกเฉินร้ายแรง ในกรุงเทพมหานครและอีกหลายจังหวัดนั้นขณะนี้ก็ยังประกาศใช้อยู่นะครับซึ่งผมก็จะได้ให้ทางเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของฝ่ายปกครองทหารตำรวจนะครับได้มีการประเมินสถานการณ์อยู่ตลอดเวลา เมื่อมีความเหมาะสมก็จะได้มีการดำเนินการในการผ่อนคลายข้อกำหนดต่างๆหรือยกเลิกการประกาศภาวะฉุกเฉินไปในที่สุด สำหรับในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ทั้งหลายนั้นนะครับเมื่อวานนี้ผมได้มีโอกาสชี้แจงกับทางเอกอัครราชทูตและเจ้าหน้าที่ขององค์กรระหว่างประเทศรวมทั้งตัวแทนขององค์กรภาคธุรกิจต่างประเทศที่ทำเนียบรัฐบาลรวมไปถึงการได้ให้สัมภาษณ์พิเศษกับทางสื่อมวลชนต่างประเทศด้วยนะครับซึ่งในช่วงที่2ของรายการนี้ก็จะได้มีการนำเอาการบันทึกการชี้แจงและการตอบข้อซักถามต่างๆมาให้พี่น้องประชาชนได้รับรู้รับทราบด้วยนะครับ สัปดาห์ที่ผ่านมาครับมีการประชุมสภา